สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆนี่พาเพื่อนๆมาดูผักสวนครัวครับผม อันนี้จะเป็นถั่วนะครับ ปลูกถั่วไว้ครับผม นะครับ กำลังออกลูกครับ เป็นถั่วครับผม กำลังออกลูก ฟังเสียงนกไปด้วยครับผม นกกระเหว่าครับ ร้องยามเช้า นี่ก็จะเป็นตะไคร้ครับผมกำลังปลูกตะไคร้ครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นพริกครับผม ครับกำลังออกลูกครับ ดกนะครับ ต้นไม้ใหญ่ครับผม กำลังออกลูกครับ นี่ครับ นี่จะเป็นพริก กำลังออกลูกครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นมันเทศครับผม ดูพริกอีกทีครับผม นี่ก็จะเป็นมันเทศนะครับ นี่ก็จะเป็นมะเขือพวงครับผม มะเขือพวงยังไม่ได้เก็บนะครับ พอได้เก็บครับผม มะเขือพวง พอได้เก็บ นี่ก็จะเป็นมะนาวแป้นพิจิตรครับผม ทำงานเฟอร์นิเจอร์ครับเลิกงานห้าโมงครับผม ก็จะเป็นกล้วยหอมทองครับกล้วยหอมทอง อันนั้นก็ จะเป็น เจ้าที่นะครับ นี่ครับเจ้าที่ครับผมซูมให้ดูใกล้ๆครับผม นี่จะเป็นเจ้าที่ครับผม นี่ก็จะเป็นกระชายครับ ปลูกกระชายไว้ครับผม ปลูกชายแล้วก็กะเพราครับผม กะเพราก็ปลูกพอได้เก็บครับผมพอได้ผัด นี่จะเป็นกระชายนะครับ นี่ก็จะเป็นมะกอครับผม ได้ตำครับผม ตำส้มตำครับ นี่ก็จะเป็นใบยี่หร่าครับผม กะเพราใหญ่นะครับ ใบยี่หร่า ไว้ใส่ผัดครับผม นี่จะเป็นใบยี่หร่านะครับ ต้นใหญ่มากครับผม คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ChamaAir ชาแนล ด้วยครับผม สวัสดีครับ